การทำรายการซื้อจองสลากกินแบ่งรัฐบาลผ่านเครื่อง ATM ของธนาคารกรุงไทย ทำการสอดบัตร ATM หรือบัตรเดบิตของธนาคารกรุงไทย ใส่รหัส PIN ATM ของลูกค้า 4 หรือ 6 หลักขึ้นอยู่กับประเภทบัตร เลือกเมนูสลากกินแบ่งรัฐบาล เติมเงินมือถือ Easy Pass M Pass เลือกเมนูสลากกินแบ่งรัฐบาล ให้ลูกค้าทำการตรวจสอบงวดของสลากและจำนวนเล่มที่ต้องการ ให้ลูกค้าทำการตรวจสอบงวดของสลากและจำนวนเล่มที่ต้องการ กดตกลงเพื่อยืนยันการทำรายการ โดยในขั้นตอนนี้ระบบจะตัดเงินทันที ระบบจะพิมพ์สลิปให้แก่ลูกค้าเพื่อเก็บไว้เป็นหลักฐานในการทำรายการ ทั้งนี้ลูกค้าสามารถตรวจสอบการทำรายการอีกครั้งได้จากสลิป หลังจากลูกค้าทำรายการเสร็จสิ้น ระบบจะทำการจัดส่ง SMS ให้แก่ลูกค้า ตามเบอร์มือถือที่ลูกค้าได้ลงทะเบียนไว้กับสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล